มีหลักการง่ายๆหนึ่งหลักการค่ะเพื่อนๆที่ถ้าเราสามารถฝึกฝนจนติดเป็นนิสัย ชีวิตเราจะดีขึ้นในทุกๆด้านเลยค่ะ หลักการนั้นก็คือ พูดในสิ่งที่เราอยากได้ ไม่พูดในสิ่งที่เราไม่อยากได้ เพื่อนๆคะหลักการนี้ค่ะ บรรดาฝรั่งบรรดาคนเล่นสกีเขารู้กันดี เช่น เวลาเขาฝึกเล่นสกีใช่ไหมคะ มันจะมีต้นไม้กับมันมีลู่เล่นสกี โค้ชเขารู้เลยเขาจะไม่พูดว่าอย่าชนต้นไม้ เพราะว่ารู้ไหมคะ ถ้าเราพูดว่าอย่าชนต้นไม้สมองเราทำอะไร สมองเราจะโฟกัสไปที่ต้นไม้ร้อยทั้งร้อยชนต้นไม้ โค้ชเขาก็จะบอกว่าให้เอาสายตาจ้องที่ลู่สกี เพราะเพื่อนๆค่ะเหมือนกันค่ะ อยากให้เราเข้าใจหลักการนี้จริงๆเลยค่ะ แล้วเราจะได้รู้ว่าพูดแต่สิ่งที่เราอยากได้ ยกตัวอย่างเช่นอ้าวเรื่องอะไรดี สมมุติว่าบางคนกำลังลดความอ้วนอยู่ คนลดความอ้วนก็ทำไมคะ จะไม่กินแป้ง จะออกกำลังกายเยอะขึ้น จะไม่กินกลางดึก แทนที่จะพูดว่าไม่ไม่พูดอย่างนี้ค่ะ สมมติว่าเพื่อนๆจะไม่กินแป้ง ให้พูดสิ่งที่อยากได้ อ๋อ ฉันจะกินผักให้เยอะขึ้น ฉันจะเน้นกินโปรตีนเยอะขึ้น หรือว่าเพื่อนๆไม่อยากจะกินแบบว่า ตอนทุ่มหนึ่งเป็นต้นไป ก็ไม่ต้องบอกตัวเองว่า ฉันจะไม่กินตอนทุ่มเป็นต้นไป ให้เราพูดใหม่ ฉันจะกินหนักๆ ฉันจะกินให้มันอิ่มไปเลยตอน5 โมงเย็น ฉันจะกินเยอะๆตอน5 โมงเย็นอะไรประมาณนี้ค่ะเพื่อนๆ หรือถ้าเอาหลักการนี้มาใช้ในการเลี้ยงลูก แล้วไม่พูดในสิ่งที่เราไม่อยากได้ ลูกอย่าดื้อนะ ลูกอย่าเป็นคนดื้อ ลูกอย่านอนตื่นสาย ลูก ไม่ให้เราพูดในสิ่งที่เราอยากได้ ลูกเป็นเด็กดีนะคะ เชื่อฟังพ่อแม่นะอุ้ยลูกฉันเป็นเด็กดีอุ้ยลูกฉันเนี่ยตื่นแต่เช้า แทนที่จะบอกว่าสมมติลูกเป็นวัยรุ่น แทนที่จะบอกว่าลูกอย่ากลับดึกนะ ลูก4 ทุ่มถึงบ้านได้ไหมคะ4 ทุ่มถึงบ้านได้นะลูก หรือว่าใช้ในเรื่องของงานอ่ะสมมุติในเรื่องของงานเหมือนกับขวัญทำงานสปาใช่ไหมคะเหมือนพวกเราที่อยู่ในธุรกิจสปาอะไรอย่างเนี้ย แทนที่จะบอกว่าอุ้ยไม่ชอบลูกค้างี่เง่าไม่ชอบลูกค้า ให้เราพูดในสิ่งที่เราชอบเนี่ยชอบลูกค้าดีๆชอบลูกค้าที่แบบว่า มานวดนิสัยดีๆชอบลูกค้า ตัวเล็กๆอะไรก็ว่าไป หลักการก็คือพูดในสิ่งที่เราอยากได้ สมองเราทำงานอย่างนี้ค่ะเพื่อนๆไม่ว่าเพื่อนๆจะพูดเรื่องอะไร สมองจะสร้างเป็นภาพ สมมุติว่าเพื่อนๆจะพูดว่า ฉันไม่ชอบคนเจ้าชู้ สมองจะสร้างภาพคนเจ้าชู้ก่อน แล้วมันไม่เป็นไง มันภาพมันสร้างมาแล้ว มันไม่เป็นแทนที่จะพูดว่าฉันไม่ชอบคนเจ้าชู้ ก็พูดว่าฉันชอบคนรักเดียวใจเดียว ฉันชอบคนซื่อสัตย์ฉันชอบคน นิสัยดียังไงก็พูดไป เพราะว่าพอสมองมันสร้างภาพไหนแล้วอะค่ะ เป็นอัตโนมัติเลยเราจะไม่ เขาเรียกไม่สามารถเอาชนะจิตใต้สำนึกได้อะมันจะไปดึงดูดสิ่งที่เราสร้างสิ่งที่เราพูดถึงบ่อยๆมา มันไม่เข้าใจหรอกคะว่าสิ่งนี้ดีไม่ดีจิตใต้สำนึกเขาไม่ได้มองตรงนั้น มันสร้างมาเป็นภาพแล้วเหมือนที่บอกอะไรที่เป็นภาพในหัว มันจะเจอในภาพความจริง เพราะฉะนั้นนะคะเหตุผลที่ หลายหลายคนบรรดาโค้ชบรรดาครูบาอาจารย์ หรือว่าบรรดาศาสนาก็มาสอนเราให้เป็นคนมองโลกในแง่ดีให้เราเป็นคนพูดแต่สิ่งดีๆจริงๆแล้วเหตุผลเหล่านั้นนะคะก็เพื่อตัวเราทั้งนั้นเพื่อดึงดูดสิ่งดีๆมา แล้วบรรดานักธุรกิจทั้งหลายคะเอาหลักการนี้ไปใช้ในชีวิตค่ะถ้าใครมีลูกจ้างมีลูกน้อง ไม่บ่นในสิ่งที่ไม่ต้องการให้ลูกจ้างไม่ต้องการให้ลูกค้าเป็นให้พูดให้ย้ำพูดในสิ่งที่ต้องการให้เขาเป็นต้องให้ย้ำพูดในสิ่งที่เราอยากได้ หลักการนี้ใช้ในธุรกิจสปาได้ค่ะเพื่อนๆพาขวัญค่ะ